เรือลำนี้เรียกว่าเรือชักลากนะ เรือชักลากนะคะ อันนี้มีอายุประมาณ100กว่าปีแล้วนะ อยู่คู่กับคุณยายมา ตั้งแต่คุณยายยังไม่เกิดนะ สมัยก่อนทำนาที่ลาดพร้าวนะ คุณยายก็อยู่กับทำนากับเรือลำนี้เลยนะ ใช้สำหรับขนข้าวนะ ขนข้าว นะคะ อยู่คู่กับคุณยายมานานมากเลย ตอนนี้ก็ เอาเข้ามาไว้ที่มินบุรีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยรุ่นทวดเลยนะ ทวดก็100กว่าปีอ่ะ100กว่าปีแล้ว นะคะ พอดีคุณพ่อเอามาพ่อของคุณยายนะ เอาเข้ามาทำนาต่อที่มินบุรี เขาก็ได้มาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ปลดเกษียณแล้วผุแล้วทำเป็นไม้ ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะ เป็นไม้ขุดจากไม้เลยนะ เรือลำนี้ เป็น สัญลักษณ์ของการทำนาเมื่อสมัยก่อนนะ ลากจูงด้วยควายนะ ลากจูงด้วยควาย คุณยายก็เลี้ยงควายด้วยนะ สมัยก่อนเนาะทำนา คุณพ่อคุณแม่ก็ทำนา ปู่ย่าตายายทำนาหมดเลยนะ อยู่ลาดพร้าวลาดพร้าว64นะ ซึ่งสมัยนี้ก็เป็นเมืองกรุงไปแล้วนะ คุณยายก็หนีจากเมืองกรุงมาอยู่มินบุรีแล้วตอนนี้นะคะ